5 อุปสรรคที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ มีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะคือการที่ย้ำคิดย้ำทำนะคะ สิ่งที่เราประสบมานะคะ เราก็มาคิดย้ำคิดย้ำทำหรือสมมุติว่าเราอกหักใช่ไหมคะเราก็พยายามไปฟังเพลงที่มันอกหักทำให้เราซึมเศร้าเข้าไปอีกนะคะ สิ่งนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ข้อที่2นะคะก็คือการไม่ลงมือทำค่ะ การไม่กล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราทำแต่สิ่งเดิมๆนะคะ ผลลัพธ์เราก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ เราจึงจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ข้อต่อมานะคะ สิ่งนี้ก็สำคัญมากๆนะคะ คือการที่เราไม่เห็นคุณค่าตัวเองค่ะ สิ่งไหนที่เราไม่เห็นคุณค่าตัวเองนะคะ คนคนอื่นก็จะไม่เห็นคุณค่าเราเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราต้องเห็นคุณค่าของตัวเอง เราต้องรักตัวเองก่อนนะคะ ข้อต่อมานะคะ คือท้อแท้กับปัญหา ท้อแท้กับชีวิตมากมายนะคะ เสียเวลาอยู่ตรงจุดๆนั้นนานมากนะคะ ซึ่งจะทำให้เรานะคะ จิตตกและเครียดนะคะ คิดอะไรไม่ออกนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนการพฤติกรรมของตัวเองใหม่นะคะ ข้อต่อมานะคะ ย้ำคิดในสิ่งเดิมๆ สิ่งเดิมๆที่คุณไม่ประสบความสำเร็จนะคะ คุณก็จะทำสิ่งเดิมๆอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะคะ และมันจะทำให้คุณเสียเวลามากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เริ่มจากอยู่กับตัวเองนะคะ ตัวเองกำลังทำอะไรอยู่นะคะ ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ คุณก็จะต้องบอกกับตัวเองค่ะว่าฉันทำได้ ฉันมีคุณค่าพอนะคะ ฉันเข้มแข็ง ฉันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะคะ ใครคิดว่าทำได้นะคะ พิมพ์คอมเมนต์บอกครูนกยูงหน่อยค่ะว่าทำได้นะคะ